กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้เนาะก็มาทางบ้านน้องมวยแล้วก็ทางพี่ละตูบน้อยบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นอยู่อาศัยแต่กี้แต่ก่อนหั้นเนาะ โดยหามื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางอ่าพุ่นละครอบครัวบ่าวพัดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอีกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยมาดิดมาหัวเทนี่ก็แวะเยี่ยมแวะยามเนาะอืมอืมโอ้สบายดีเด้อมื้อนี้งามแท้เด้มื้อนี้เด้
โดย
<laughs> โดยอ่าไปยืดผมใหม่บ่
ไปรี
ไปรีดชื่อ
โดย
เออ งามงามงามคือสาวขึ้นใหม่เนาะบักหล่ะเนาะเฮ็ดหยังพากันลิ้นหยังอันนี้
เป็นพี่ดิน
โอ้ <laughs> อ่าพอไปทางใดได้ไปลิ้นใหม่บ่
แม่น
อืมเอาประเทศหลังคายังบ่แล้วบ่บ้านเจ้า
ยัง
อืมมุงบ่มื้อนี้
ยัง ว่าแล้วมื้อนี้
โอ้สิมุงมื้อนี้
มุงวานนี่ได้ครึ่งหนึง
โอ้มื้อนี้ก็เพิ่มเติมอีกครึ่งหนึ่งก็สิแล้วเนาะอืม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 บ่อีหล่ะทุจ้าแล้วแม่น่ะไสน่ะไสน่ะ
ยาเพิ่นแนวไหมลูก
<laughs> เด้
สวัสดี
อไปเด้น่ะเอาเป็นเป็นได้บัดเพิ่นอยากเว้าก็เอออ้าวเนาะเฮ้ยบ่ได้ไปเบิ่งเฮือนงามนำพ่อบ่
ยัง
<laughs> โอ้ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างให้เจ้าก็บ่ได้ไปเลยบ่
กลับไปอยู่
อืมไปเยี่ยมไปคอยนิดหน่อยเด้อเนาะ
โดย
ไป
เพราะว่าเอาเพิ่นไปกับมันแดด
กินยังอะ
มันบ่มีหม้องนั่ง
อืม บ่มีต้นไม้ต้นตอกเนาะ
แม่น
ก็ไปโซนโฮมกับเพิ่นแหละอยู่ลอนป่าอยู่ในพู้น
ไกลอีก
แม่นอุ้มไปไกลเติบ
ก็เลยบ่ได้สู่ไป
อืมมีแต่ให้ผัวไปเบิ่ง
โดย
ไปเยี่ยมยามทางสร้างเพิ่นแต่เช้าเพิ่นก็ไปเทื่อหนึ่งบ่
ไป
อืม
เพราะว่าตอนเช้าก็ไปส่งข้าวเพิ่น
โอ้ส่งกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นเนาะอีหล่ะโอ้ยได้เฮือนงามแล้วนี่เฮ็ดหยังอะน่ะ
ดิ
บักหล่านี่บ่ได้ไปเรียนได้บ่ล่ะ
บ่ ไปแล้วก็บ่อยู่
อืม
เพิ่นบ่อยู่
อืม ยังบ่ลึงหมู่บ่
บ่ จักนำเพิ่นนะ แต่เก่าก็อ้ายไป
อืม
มันยากแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไป
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปส่งเพิ่น
โอ้ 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 เป็นไดอาการไข้แน่แหละ
ไคแหน่แล้ว
อืม เป็นเป็นเบียนเนาะ
แม่น มันแดด
เป็นน้ำเลือดน้ำยางเรานี่แหละ อืม มันแดดมันร้อน
อันนี้จนบ่ได้ไปทางใด
อืม
ว่าสิไปเล่นนำหมู่ก็หึ ไปก็เมื่อย
เลือดยางอ่า
บ่ไปดีกว่า
ไหลเวียนบ่สะดวก
แม่น
อืม ก็เลยเป็นเมื่อยเป็นหยัง บ่อยากกินบ่
หาเพิ่นมาใส่
อืม
สะโลมให้
โอ้เพิ่นใส่ชะโลมให้
แพทย์ประจำบ้าน
แน่นแกล้งถิ้มแล้วบัดนี้ เฮ็ดแนวใดบาด ตกขี้ดินแล้ว อืม เอ้า หม้อมาแต่ไสน่ะ คือดำคือดื้ออยู่
หม้อ หม้อในเรือนนี่แหละเพิ่นยืมไปต้มบักสาลี
อืม ยืมต้มมักสาลี
โดย
ใช้พื้นก็ดำแหล้วเนาะ
แม่น
เออ ส่ำสิขัด ขัดก็ดำคือเก่า
ก็ยังสิเอามาส่งเพิ่นอยู่
เพราะว่าใช้พื้น เอ้า บ่แม่นของเจ้าบ่
บ่
ของไผซะ
ของย่า
โอ้ เจ้าเอามาเฮ็ดหยังซะ
เอาแต่กี้อยู่เทิงแล้วต้มหน่อไม้เด้
อืม ต้มหน่อไม้ขาย
โดย
เลยยืมนำเพิ่นมา
แม่น
ผู้นี้ยืมต่ออีก <laughs>
ผู้นี้น่ะโทรเมื่อว่ามีบ่หม้อ
โอ
สิ้เอามาต้มหน่อไม้หม้อใหญ่ ก็ว่ามี
เออ ๆๆเออ
ก็เลย ให้เพิ่นเอามาแล้วก็ไปลัดอยู่โพนสวรรค์
โอ้
เอามาแล้วก็มาต้มหน่อไม้แล้วก็ยังบ่ได้เอาเมือ
เมือก็ยากอยู่เดะนี่
แม่น
ถ้าซ้อนรถจักรก็ดาย ขัดแขนหลายเติบเดะ เพื่อสิเมือฮอด
แม่นหั้นแหละ
อืม ถ้ารถใหญ่ เออ สำบายอยู่ดอก ถิ้มใส่ท้ายรถก็ โอ้ย ตืดเมือเนาะอีหล่ะ ถ้ามีรถใหญ่ก็สำบายแบบหนึ่ง
โดย
บ่มีก็ยากเนาะล่ะเนาะ
แม่น
แม่นแหละ คนเราก็อยากได้เบิดทุกอย่างหั้นแหละ คือว่าแหละ
สบายดีเด้
เบิ่งเอื้อยเบิ่งเอื้อย
อ
โดย สบายด
สบายดี
โดี ยอ่าทางบ่าวพัดบ่อยู่จ้ะ
จ๊ะ
แม่น
อืม
บ่
อยู่กับลูก
สะออนขนตาเด
โดย
้ ขนตางามอัน
เฮ็ดใหม่นะเอาขนมนี่
เอาแม่บักละ
ใจ
ขนม
ใจ
อืม เอามาฝากว่ะ
เท่าแล้วบ่
ฝากเด็กน้อย อ้อเป็นเหงื่อเด้อ
โดยไคแหน่แล้ว
เออคือว่ามื้อนั้นคือว่าเป็นวินเป็นเวียน
แม่น
อืมกินหือกินยาแล้วก็เซาแล้วเนาะ
แม่น เอาเพิ่นมาใส่สะโลม เพราะว่าเราขาดธาตุน้ำเกลือเดะ
อืมเบิดถุงหนึ่ง
อืม
โดย
เซา
โดย
ถ้าบ่เปลืองเงินก็บ่เซาเนาะ
แม่น
เสียเงินก่อนจั่งเซาอาการก็ดาย
เพราะว่ามันร้อนหลายหั้นนะ
แม่นแม่น
อืมช่วงมันร้อน
มันแดดหลายลางเทื่อเราก็อุ้มลูกไปหลิ้นก็ตากแดด
อืม แม่นแม่นตากแดดตากหยัง
เออ
เห็นบ่ช่วงนี้ก็บ่สู่ไปไสเพราะว่ามันร้อน
ร้อน เออๆ
แม่นแม่น
ใส่สโลมก็หมดสามสี่แสน
อื
อืม
ม ร้อนอ้าวเนาะ
แม่น
ว่าได้อากาศร้อนเนาะให้อันบ่าวพัดเพิ่นไปไสซะน่ะ
เพิ่นไปดินใหม่
ดินใหม่พู้นแหล้ว
เออ สร้างยังเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังเฮ็ดอยู่
อืมมุงหลังคาบ่มื้อนี้
โดย
อือๆมานั่งเทิงเตียงก็ย้านเพิ่นตกเนาะ
แม่น
ต้องจับเพิ่นถ้าอยู่ลุ่มก็
เพิ่นอยู่ลุ่มก็
คลานออกนอก
เพิ่นใส่อันนี้เพิ่นก็ย่างตามมื้อนี้แหละ
อืมยังหม้อต้มยังอะนะ
อ๋อ ต้มหน่อไม้
เออ ยามฝนพู้นแหล้วเนาะต้มขายหน่อไม้ไร่บ่
อ้าว อีหละ บักหละ ถุงหาย
ไม้ไล่หน่อไม้บก
เออ
ขายบ่หมดเราก็มาต้มไว้ ต้มไว้กินเนาะ ต้มไว้ตื่นเช้ามาเราก็ไปหาหน่อไม้
มา
อืม
ใหม่มา
เติมอีก
ก็ไปขาย เอาไปขายนำกัน
อืม
อืม
ใส่รถนั่นบ่รถคันนี้บ่
แม่น
เออก็มีแบบอันอิหยังซาเล้งอิหยังเนาะ
ซาเล้งเข้าบ่ได้
บ่ได้
แม่น
เข้าไสน่ะ
เป็นหยัง
เข้าในป่าหั้นแหละ
โอ
โอ้ <chuckles>
บ่เว้าฉันไปขายนี่แบบเรา
เราออกไปขายอยู่นอก
อืม
เออแบบเราใช้รถขี่ไปเลย
ก็ซุกเอาเนาะ ใส่ล้อ
ไปไปตั้ง
ใส่ล้อนะ
ซุกเอา
แบบใดตั้งแบบอันร้านน้อยอันแคมทางหั้นบ่
อืม
แม่น
เออ
อืม
กระต๊อบน้อยๆอันนั้นหั้นแหละ
ที่ว่า ที่ว่าแบบไปขายตามหมู่บ้านตามมันตลาด
บ่บ่เคยไป
บ่ได้ขายเนาะ
ถ้ามีหยังก็เอาไปขายเนาะ
จักเทื่อ
อืมแบบเรานั่งอยู่หั้นก็เบิดอยู่บ่ปกติแล้ว
ก็เบิดลางเทื่อ
อืมบ่เบิดก็เอามาคือนั่นแหละเนาะมาอุ่นไว้
แม่น
มื้อใหม่ไปหาหมู่มาตื่มแล้วก็เอาไปขายอีก
อืม
โดย
ไกลบ่แถวใดแถวนี้บ่
แถวนาเตยพู้นแหละ
เออแถวนาเตย
ขี่รถจักรได้ไปเนาะ
ไผไผจะเอาผู้น้อยเนี่ย
แต่กี้เพิ่นยังถือพาอยู่
เออ
ไปนำกัน
อืม แกะสองเล่มแหน่ กินนมบ่ล่ะ กินน่ะแม อืม
จ้ะ
จักอยากเว้าหยังเนาะ บ่รู้เรื่องภาษาเพิ่นเดะ
แม่น
เอาใส่ทางหน้าได้เนาะฉันไปนำกันเนาะ
เว้าหยังเดะ
ก็บ่ได้ไป มีแต่เพิ่นไปผู้เดียว
อื
อืม
ม
มาต้ม
ยากแหละ ไปไสมาไสก็ยากดุ
แม่น คันเพิ่นบ่ฮอดปีแล้วก็ยาก
แม่น
อืม
ไปไสมาไสก็ยาก
ยังบ่หวิดดอก ส่ำนี้ยังเหิงเติบ เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวมันก็ใหญ่เอง
วิทย์ปีหนึ่ง
<chuckles> อืม
ปีที่สอง ปีที่สาม
บ่คือสัตว์สาราสิ่งเดะเลี้ยงคนนี่
แม่น
เลี้ยงสัตว์สาราสิ่งบัดอาศัยแต่หาผักหาหญ้าให้มันกินกับน้ำ คนนี่ ฮ้วย ทุกอย่างแหละ
ยามเจ็บเป็นแหล้วเนาะ
อือ โอ้ย ลำบาก กว่าสิใหญ่กว่าชีวิต แม่นหยังอันนั้นก็ดาย ปืนปืนอยู่ คือเดียวซังบ่เห็นหยังอะนะ บักหล้า หะ อืม เฮ็ดยนต์เฮ็ดรถ
บ่ได้มีของหลิ้นบ่เพิ่น
เอามาก็อ้ายลิ้นก็เฮ็ดแตก ก็เลยบ่ได้
เออ
อืม
สู้ซื้อให้เพิ่น
ต้องดินเนาะ
มา
ปั้นดินดิ้นเอา
แม่น โดย ซื้อมาก็ส่วนหลายก็มีแต่อ้าย แล้วก็
อืม
พวกเขา เขาน้องจิมมี่จ้ำม่ำหั้นนะ
อืม
มาลิ้นแล้วก็จับหั้นจับนี่แล้วก็เอาไปถิ้ม
อืม อืมแต่ความขี้ดื้อเนาะ เด็กน้อยความขี้ดื้อ
แม่น
เก็บหนี้บายหั้นแตกแล้วก็แล้ว พู้ หยังเดะ
ปั้นดินดิ้น ก็จั่งบ่แตกบ่พัง
ขี้ตาเพิ่นคือผุตลอดบ่
เจ็บตา
โอ้ เออ ๆ ๆ กินนมบ่ล่ะ อ่ะ กินกิน
หมากสาลีส้มผสมแป้ง
แพงบ่
อืม
มันแหนมเบิ่งหน้า
คือเป็นตุ่มเพิ่น
มดกัด
หลายเนาะ
แม่น
คันบ่
เอ้าเอ้า
คัน
อืม
มดคันหลาย
อ่า อยากกินแหละ
<chuckles> ยังบ่อยากเนาะ เพิ่นยังบ่อยาก บ่จักอยาก เอ้า บักหล้าคือบ่กินอะน่ะขนม กินได้แม้
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่ เออได้หยังแหน่กิน
อืม
ซื้อ อั่น ของกินตลาด
อืม
อืม ส่วนหลายซื้อแบบกับข้าวบ่ หรือว่าซื้อแบบอาหารแบบนั้นมาเฮ็ดเอา
ส่วนหลายก็ซื้อแบบประเภทของสุก
โอ้ กับข้าวแบบ แบบสมบูรณ์มากินโลด
โดย
อืม
อืม
ส่วนหลายเพิ่นมาแต่เวียกเมื่อยเพิ่นก็ขี้คร้าน
อืม คร้านเฮ็ดคร้านหยังเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นมาก็ค่ำ
แบบสะดวกสำบายอืม
ผักหญ้าก็บ่ได้ปลูกบ่เดือน
ยัง ยังบ่มีเวลา
มีเวลาตักน้ำตักในรดได้เนาะ
ได้แล้วไปปลูกอยู่เรือนใหม่พู้น
ครัวอิหยังแหล้วบัดนี้
เหี่ยวแหลดเลย ไปปลูกอยู่บ้านใหม่พู้น
เนาะ เหี่ยวเบิดแล้วหมากถั่วเจ้า
อืม พ่อบ่ได้รดน้ำบ่
ถ้าว่าขุด
แม่น
อืม
ตัก ขุดอิหยังแหน่มันก็
น้ำก็ยังไปอยู่เอาอยู่ตลาดโลก
อ้าว เบิดแล้วบ่น้ำนำนี่
มันใช้บ่ได้มันขุ่น
อ้า
อืม
เลิกเติบบ่น้ำ
ก็บ่ได้เลิกแบบเวลาเราตักลงไปแล้วมันถูกขี้ตม
อืม คือบ่พากันสระ
อืม
เขี่ยออกใหม่
มันหล่ม
โอ
ขุดใหม่เด้อจ้ะ
้
แบบเราขุดข้างหนองอะ พอได้ใช้ไปก่อน
มันก็บ่มีน้ำคือเก่า
อ้าว ย้านว่าแบบเราขุดอยู่ลุ่มเดะ หนองอยู่เทิง เราขุดอยู่ลุ่ม ลุ่มไปอีก ขุดกะกะว่าเพียงแอวเพียงหยังต้องสิออกบ่อแท้บ่
บ่มี
อืม
สิตักไกลแหน่เนาะ
ก็พยายามพากัน ขวัดขึ้นมาหั้นก็ใช้ได้อยู่เดะ
ไผผัดบ่ลง เขาบ่ลง
เอ้าชวนกันไป ชวนกันเข้าแหล้ว ตามหมู่บ้าน
หลายคนเนาะ
หลายคนช่วยกันแหล้ว ใช้นำกันเดะ
ชวนก็ไผสิไป เขาก็บ่ไป
บ่ อือ เพิ่นใช้อยู่ไสซะ
เพิ่นก็ไปใช้ตลาดโลกคือกันแหละ
อือฮึ
อืม ไกลซ้ำเนาะ
เพื่อสิสุก
น้ำหนองหั้นเดะจ้ะ คือใสอยู่หนองอะ บ่เป็นตาใช้บ่
หนองบัวนี่
แม่น
มันก็บ่เป็นตาใช้ เพราะว่าเราสิเอามาใช้มาข้าว
เออ
อืมก็เหม็นเน่าเหม็นหยังเนาะ
เราอยากเอามาใช้มาข้าวมาน้ำ
น้ำมันขังหัวบัวเดะ มันเหม็น มันเน่า
แม่น
อืม
นั่นกากอแล้ว
ปะ
คาคอบ่
ต้องย้ำให้เพิ่นได้เนาะ
อ้อ ๆ ๆ ๆ ระวังเดะ เด็กน้อยคาคอ
ตักไกลยู่ใช้ล้อดีเท่ามีล้อนะนี่เนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีล้อนี่ โอ้ย ได้ไปหาบแล้วบัดนี้
ไปหาก็จำเป็น
อืม
จะมีกระตุกกระติกยังว่าแบบเราหายใส่กระตุกอิหยังเราก็มาเนาะ
โดย
อ่า <chuckles>
ส่วนหลายเพิ่นอยากลิ้น
<chuckles>
เพิ่นบ่อยากกิน
โอ
อืม
้ ว้าย แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่
แซ่บนะลูกเนาะ
<chuckles>
บ่มีของดี ปั้นเอาบัดนี้ ซื้อให้ก็มีแต่หัก
<chuckles>
ดิ้นแป๊บเดียวหักเพ ปั้นขี้ดิน
ซื้อมาก็ส่วนหลายน้องบ่ได้ลิ้น
เออ
มีแต่อ้ายญาติไปแล้วก็แล้ว
เราฟัง ฟังแม่เว้าแล้วก็ดิ้นอีก
<chuckles>
อืม
อ่าน
แม่นหยังคือว่าได้ยินว่าผัวเจ้าว่า อั่น สิไปหาเงินบ่
แม่นติบ่ เราก็บ่รู้
อ้าว ผัวเมียบ่ได้คุยกันบ่
คันว่าเพิ่นบ่มีงบมาเพิ่นก็สิไปก่อน
อืม สิไปทำงานไสน่ะ
บ่รู้แหละ
อืม คิดไว้ซะก่อน
แม่น
โอ
เพราะว่าอ้ยู่ก็มันบ่มีเงิน
อืม อือ
เราก็ต้องหา
บอกเพิ่นไปก่อนเนาะ
แม่น
เจ้าก็อยู่กับลูก
โดย
เออ ถ้าว่าแล้วหลังคงหลังคาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ บางทีก็อาจสิมานำหลังก็มีเนาะ มันก็บ่แน่บ่นอน
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่
แม่น ค่อยเป็นค่อยไป ส่ำนั้นก็ โอ้ย เนาะ เดี๋ยวเข้าไปก็งามซ้ำ หลังคงหลังคาก็ดาย อ้อ อยากได้หยังน่ะ อ้า เพิ่นเห็นหมากอันนั้นเลย ไมค์สาวบัวน่ะยิ้มยิ้มว่าล่ะ คักว่าล่ะ
ไว้
เอ้อ
<chuckles>
<laughs> เพิ่นว่าหยังเดะน่ะเนาะ เพิ่นเห็นนำเอื้อยหมวยก็หยอกเดะ บายแต่ก็หัว
เอา เอาหยังป้อนเพิ่น ข้าวแบบจ้ำน้ำแกงบ่หรือว่าจั่งใด
เอา ซี้น
อืม
ซี้น
อืม
แล้วก็ข้าวหมกเกลือ
อืม
อืม
ให้อ้ายดูหะ ใช้ให้อ้าย อ้ายอยู่ อ้ายเพ็นอยู่บ
เพิ่นบ่ได้ไปโรง่เรียนน่ะเนาะ
อ้ายนี่ อืม
แม่น ไปส่งเพิ่นก็ให้เพิ่นบ่อยากอยู่
หรือว่าบ่ดึงหมู่บ่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเข้าหรือว่าแนวใดเราก็บ่รู้จักนำเพิ่น
อื
ไปแล้วก็ให้
ม
ตอนผู้อ้ายเพิ่นเดะซะ
ผู้อ้ายก็ช่วงหนึ่งช่วงเมื่อกี้เนี่ยมันบ่มีเวลา
โอ้
ก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นไปส่ง
อืม อือ ๆ
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เที่ยวแต่ไปดิน เราก็เมื่อย
อือ ๆ
แล้วก็เลยบ่ได้ไปส่งเพิ่น
ยากเนาะ ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งนี่ก็ยากแหล้ว
เป็นนำมัน
ผัวเมียลูกน้อย
รถรางเราก็บ่มีแหน่เนาะ
แม่น
สิไปส่งไปรับก็ยาก สิให้เพิ่นมาก็คือว่าแหละ รถหลายย้านรถตำ
เป็นใบ้แล้วซะ บ่ได้ไปร่ำไปเรียนนี่
อืม
ทงก่อนเดี๋ยวทงตอนเดี๋ยวเดินเดียว
<chuckles> อะ กินเป็นอยู่เด้หะ แค่สองเล่มน่ะ อะ เว้าแล้วง่วงหา โอ๊ย เหรอ <chuckles> เออ
ช้างเอ้ย
อ้า เพิ่นหัวแล้วเพิ่นเห็นไมค์น่ะหัวหัว
ลิ้นสิมักระเบิดบ่
อยากได้เนาะ
อืม ตาผุตลอดเนาะ
แม่น
ถ้ามีน้ำนมเจ้าบีบน้ำนมมาใส่เวลาเพิ่นนอน สิเซา เพราะว่ามันเป็นดวงตาเด็กน้อย ถูกขี้ฝุ่นเด็กน้อยก็อยากเจ็บเดะ อ่า หา ซี้มาหาแม่ได้ไหม
อืม
<chuckles>
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อยู่ปี้
แอ้แออยู่
ผี
จ๊ะเอ๋
อ้ายเต็มปากจูดูบาด
ยำดู
กินบ่ลงซ้ำบาด อา
เฮ็ดหยังซะกินแลง
พู้นแหล้วพ่อก็ค่ำพู้นแหล้วติสิมาห้าหกโมงแลงบ่
โดย โดย
อืม เพื่อช่างเพิ่นเลิกคือว่าแหละ
รอบ รอบค่ำ กินหยังบัดนี้
ยังบ่รู้
<laughs>
เดี๋ยวก็จ้ำแจ่วจ้ำจุไปแล้วก็แล้ว
เนาะ เออ
อืม
ถั่วยังพอได้กินอยู่บ่ซะ
มันเหี่ยวเบิดล่ะ
เออ หากเป็น เอ้อ คือมีหมากอยู่ หากมันเหี่ยวบ่
แม่น
เออ ส่ำเรารดน้ำยังมีเด้อหั้นเนาะ
อืม
เพราะว่ามันหมดซ้ำแล้ว
เออ บ่ ย้านว่าแบบโตกำลังออกก็มีนะ ย้านว่าพอได้เล็มมาตำมาหยัง
หมากถั่วเครือนี่มันเป็นได้แต่ส่ำเดียว มันบ่คือหมากถั่วพุ่ม
เออ
อืม
หมากถั่วพุ่มนี่เราได้กินอยู่ตลอด
แม่น ๆ
แดดจ้าโพดเนาะ แดดอีหลีอีหลอ
เป็นค่อยไป พู้ไปสร้างอยู่ดินใหม่พู้คักแหล้ว
รดน้ำบ่หวาดบ่ไหว มันเป็นดินเรากับอีกอย่างมันมีน้ำใกล้เนาะ
ดินก็อ่อนอ่อน แม่น
นี่เราได้ เอาน้ำมาไกลแหน่
น้ำใกล้ก็คือสิได้สูบเอาแหล้วเนาะ อืม สูบเอา
สูบเอาก็ไคอยู่
สุกก็พอสุกมันแห้ง
อืม
แรงบ่
ก็แห้งอยู่
อืม บ่ได้พืช
โดย
อืม ไปอยู่ดินเราพู้นแหล้วดีกว่า สะดวกสำบายเป็นของเราแหละ
โดย
ตูบเฮ็ดหยังอยู่
ดินก็ถือว่าดินคักแหล้วเนาะสาวนวลเนาะ
แม่น ถ้าใจแบบม้างแบบตัดสินใจนี่ แนวใดก็สิได้ไปอยู่พู้นน่ะฮ้วย ม้างนี่ไปเฮ็ดตูบน้อย ตื่นมาก็เห็นช่างเฮ็ดเวียกโลด ง่าย เออ ความคิดข้อยหวา <laughs> เนาะสาวบัว เจ้าว่าจั่งใดซะ เฮ็ด
จักเทื่อ จักเทื่อ
ตูบน้อยอยู่แล้วก็อยู่หั้นแหละ แนวใดเราก็สิอยู่อยู่เดะ สมมุติบ่แล้วก็นอนเฝ้าอยู่หั้นแหละ
ยังบ่มีหมู่ไปหลายเนาะ
แม่น
โอ้ ไปท่าหมู่บ่เป็นตาย้านดอกนะ
หนึ่งมาผัดเราบ่มีฟืนบ่มีไฟ
จักเทื่อ เออจักเทื่อบัดงบ
อืม บัด
งานเข้ามานี่ก็ อยู่นี่หั้นแหละแบบยามฝนยามหยังหาหน่อไม้หน่อมันเนาะ ต้ม ยามหมากกะหลอกกะทันยังว่าพอได้ปิดหมากกะทันขาย
อืม ก็มาเอาแหล้วเจ้าก็ดายเนาะขี่รถตื๊ดมาเอาแหละ
<laughs>
เราผัดบ่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่ามันไกล
<chuckles> อืม
ถ้าสมมุติว่าเราอยู่นี่ไปหาหั้นหานี่มาเราก็ไปอยู่นอก
เอ้า สมมุติว่าอั่น
ใกล้ทางเนาะ
เพิ่นแล้วเรือนแล้วชานเดะค่ะ คือว่าสิบ่ได้ไปบ่ แนวใด
ถ้าไป
ไป ท่าแล้ว โอ้
ถ้าแล้ว
ท่าแล้ว ท่าแล้วก็จำเป็นเนาะ เราจำเป็นต้องไปอยู่ไปเซา เพราะว่าดินดอนของเราเดะ
โดย
อืม ก็คือยังบ่แล้วก็คือว่าอยู่นี่ก่อน
แฮ่งอยากให้แล้วไวไว
อา พ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาโอ้มาลมหรือว่ามาลิ้นนำ อ่า เมียบ่าวพัดเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็แต่งตัวงามเป็นพิเศษเนาะสาวบัว
<laughs> แม่น
เพิ่นงามเดะมื้อนี้ <chuckles>
เอ อ อยากได้ไมค์ข้อยน่ะ
เพิ่นมันคนน้อยคนหุ่นเนาะ
เออ
โดย อะ จั่งใดลูกเพิ่นก็คือสิอยากอยู่อยากนอนนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย พู้ จั่งใดก็กลับบ้านก่อนเด้ออีหล่าเด้ออะสบายดี
กลับปะแล้ว กลับปะ อ่ะสบายดีก่อนสบายดีสบายดี นอนหลับเด้อ
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางครอบครัวอ่าทางเมียบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าวันนี้ก็ทางเพิ่นก็เนาะ แปลกหูแปลกตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทางเพิ่นก็มื้อนี้ก็สีสวยๆงามๆแน่เนาะอ่าวิเศษวิเศษพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี